I have the information. unit Tools ready. Examining background. ready. Examining, ready. Examining Unit ready. Construction complete. Engineering Building. yes Commander. Examining background. Oil refinery we captured. Acquiring additional resources. New construction options. Construction complete. Building. Training. I know, I know. Unit ready. Unit firepower upgraded. Comrade, construction army, yeah. Unit ready. Cannot deploy here. Building. New construction options. New rally point established. Unit periscope. ready. Structure garrison. Structure what target, comrade? Target Unit <laughs> construction complete terrified. cannot deploy here building unit ready those, new construction on Unit ready. blade they won't our construction complete unit ready building typhoon attacks up. dive new rally place on our they won't detect our Malulu Malulu Building mm. Training. Building Unit ready Spy plane ready Unit ready construction complete Unit ready building Malulu Malulu Unit maliu. ready unit ready Malulu Malulu Construction Mal Mani Lau Mani Laura Malilau Unit ครับต้องเอาเรือไปที่ฐานมันเลยใหญ่ใหญ่ให้มันขึ้นเรือได้แต่ยยเย็ยนพี่ <Ready. S 1> มันไม่ได้ขึ้นเรือหรอกทำไมโอ้ยเชี่ยทำไมถึงว่ามันไม่ได้ขึ้นเรือหรอก <c oughs> ผมโดนมันป่วนอยู่มันโดนป่วนอยู่ Unit ready. Unit ready. มันโดนปวนอยู่มันไม่มีเวลาขึ้นเรือหรอกเรียบร้อยโอ้อยู่ทำมาเยอะๆวะ And the enclosure options. Unit ready. Building. Unit. ตอนนี้เงิน เยอะship เป็นไงเนาะใช่. Unit ready. Construction complete. Unit speed upgraded. Construction complete. Unit ready. เดเินเข้ารเงินพ่อเยอะเงิน o ่อเยอะโอ้ถามพี่ <Unit. S 2> ฝั่งพี่ออกเดือแล้วเนี่ยเยอะเลยใช่เมื่อกี้ผมไปแล้วมันเอารถกระเทียมมามันออกไม่ทันผมอ่ะโนบจริงๆ เก่งดูผมแต่เนี้ยดูผมตัวอย่างอะไรตัวอย่างไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไเดี๋ยวผมไปช่วยเองนี่รอแป๊บพูดดีผมไปช่วยเองไม่ต้องห่วงไว้รอแป๊บนึงรอแป๊บหนึงออกตัวรัออกตัวรัวออกไหน ออกในเงาหมึกลุล no. ัวลุลัว Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Unit promoted. Building. Unit ready. Unit ready. Alright. ไปลุยกันเถอะไปลุยกันเถอะไปลุยกันเถอะโอ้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 มันเก็บของได้ว่าพี่ผมประมาทเกินไปแล้วความตัวจะมาเยือนผมละ ผมปล่อยมันไว้นานเกินไปแต่พี่ไม่ต้องห่วงทุกอย่างมีทางออกผมสามารถแก้ไขทุกอย่างได้มออะไรเนี่ยวะ <c oughs> <c oughs> โอ้มันคิดจะใช้แผนนี้เหรอ เรารู้คิดจำโอ้โหโอ้โหนี่นีมาเน,น,น่มาเน่มาเน,าน่ให้หมดมาเน่มาเน่มาเน่ให้หมดนี่ไงตายเรียบไมพิบตา งานำานไ,ไม่ให้สร้างไม่ให้สร้างฐานลงฐานเรือเลยเราไม่ให้ในายขึ้นหรอก ฮะต้องมาสู้กับเรือสอยได้บ้าเชี่ยทางเลีรยทางเปิดประตูสู่สนามลบ โอ ح, sociedad, junior, ้ชันน <Leonard> oh. ้อนขึ้นชันน้อนเมาโอ้อืมเี่ยทางสู่สนามลบ

โอ้มันสองหนึ่งนหวาเดี๋ยวรอชัอปเปอร์กูแป๊บนึงได้ได้ได้ผมจะรอไม่ได้บอกให้เองรอ,โอ,โ,อโอ้เข้าใจผิดนิดเดียวเองต้องต้องต้ก็บอกให้ผมรอดิ ไปไปไปบุกมันกันบุกมันบุกมันแล้วบุกมันบุกมันเราจะบุกมัน,มนโอ้เราจะเคียมาเพียบเลยเราต้องหนีพบปะช่วยด้วย บุกต่ออบกออบุกมันบุกมันเราจะบุกมันบุกมันบุกเข้าไป โอ้มันกาจะขึ้นบินเหรอโอ้โระใีระ <Unit lost. S 1> น,นาดนะเอาแต่รถสอยเลยโอ้มันขึ้นแต่รถสอยอลเลยวะสีเหลืองสีริรแล้วอ๋อออกมาลัลวตายลัลวอ๋อ อะไรวะอะะไรวฟักบอบฟักแม่ด่าแม่เลยอ่ะฟักมัมเอมอ,อะไรนี่อะไรแพแล้วหมดร้อน